เห็นแพทองธาร หรือรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรมาแก้ปัญหาประชาชนให้มัน สำเร็จอย่างไร นะครับกระทรวงเกษตรก็ฝากด้วยนะพรรคธรรมนัส กล้าทำอะไรเนี่ยไปดูที่เนี่ยสินค้าการเกษตรตกต่ำทำไงดีนะลองดูนะ ตกต่ำกันหมดแล้ว นะครับยังไม่รวมถึงจีนเทาอะไรมานะเอาทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามผสมกันไปหลอกจีนอะไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ลำบากกันใหญ่แล้ว นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้สินค้าจีนก็ ทะลักเข้าไทยครับ ไทยจะลำบากนะครับถ้าทะลักเข้ามามากๆเข้าสินค้าไทยก็ตายเพราะว่าต้นทุนเขาต่ำเขามีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าจีนทะลักเข้ามาก็คนไทยก็ตาย ตายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลนิ่งเฉยเลยลองดูทำไงเรื่องสินค้าจีนคุณภาพก็ไม่ดีอะไรต่างราคาก็ถูก ประเทศเราก็ไม่ได้ประโยชน์ก็เจ๊งเป็นตลาดสินค้าให้เขา อันนี้ฝากด้วย นะครับยังไม่รวมถึงพวกจีนทงจีนเทาที่เข้าสร้างปัญหาในประเทศเราเยอะ นะครับเรื่องขมงเขมรเนี่ยก็อยากให้ตัด ไฟตัดอินเทอร์เน็ต ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วก็บ่อนการพนันก็เจ๊ง มิจฉาชีพ ที่ทำมาหากินอยู่ในเขมรเนี่ยหลอก ประชาชนที่เขาเรียกศูนย์กลางมิจฉาชีพอยู่ที่เขมร นะครับหลอกเงินนะครับ เดือนหนึ่งเขาบอกปีเท่าไหร่นะ400,000 ล้านถึง600,000 ล้านเยอะมาก นะครับถึง600,000 ล้านต่อปีนะ เพราะฉะนั้นเราตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต นะครับธุรกิจสีเทาในเขมรก็จะเจ๊ง นะครับจะได้ไม่ต้องมาหลอกคนไทยทั้งหลอกเล่นการพนันหลอกเขาเรียกอะไรหลอกสแกมเมอร์หลอก คอลเซ็นเตอร์ต่างๆตอนนี้มันจากพม่าไปอยู่เขมรหมดแล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องใจถึงพึ่งได้กล้าจริงไหมครับ นะครับ ชัดเจนนะต้องตัด ไฟตัดเน็ตเลยนะ ต้องกล้าใจถึงนะอย่ากลัวครับ แพทองธารอย่าไปกลัว ลุงฮุนเซน ถึงแม้ลุงฮุนเซนจะเป็นเพื่อนกับคุณพ่อทักษิณก็ตามแต่ว่าเราต้องเห็นแต่แก่ประเทศชาติอย่าไปเห็นแก่ความเป็นญาติหรือเพื่อน นะครับตัดเน็ตตัดไฟจบ นะครับบ่อนเบิร์นเจ๊งแล้วก็ไอ้พวกธุรกิจสีเทาทั้งหลายเนี่ย นะมันเยอะแยะทั้งยาเสพติดทั้งพวกมิจฉาชีพเนี่ยในเขมรนี่มันเยอะนะครับนะเอาจริงเอาจังเลยครับ นะครับไม่ต้องไปเกรงใจคุณลุงฮุนเซน นะครับนะ คุณพ่อทักษิณก็ นะสองพ่อลูกฮุนเซนกับสองพ่อลูกชินวัตรแต่ละคนถึงแม้เป็นเพื่อนกันแต่ต้องรักชาตินะ นะครับ เข้าใจนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับเราถึงแม้เป็นเพื่อนกันแต่ประเทศชาติต้องมาก่อน แล้วฮุนเซนนี่แกเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะแกคิดหลายชั้นหลายชั้นผมดูแพทองธารดูแล้ว สติปัญญาเล่ห์เหลี่ยมไม่น่าจะทันฮุนเซนนะเพราะว่าแกผ่านโลกมาเยอะ <laughs> ก็อยู่ในอำนาจมาเท่าไหร่40 ปีไง ผมว่าแพทองธารไม่ทันกิน นะมัวแต่อ่าน iPad อยู่ปรึกษาพ่อคงไม่ทันแล้ว นะครับก็ว่ากันไปยังไงก็ ฝากทหารดีกว่า ฝากแพทองธารคงไม่ไหวต้องฝากทหารดูแลประเทศด้วย นะครับนะฝากดูแลทหารดูแลประเทศนะไม่แพทองธารไม่น่าจะทันลุงฮุนเซนหรอกครับ นะครับนะถึงแม้จะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นอะไรดองกันตระกูลชินวัตรยังไงผมว่าไม่ทันอะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมฉลาด ฮุนเซนฉลาดเขี้ยว และตอนนี้ก็พวก อินฟลูเอนเซอร์เขมรกับของไทยนี่ก็ นะครับทะเลาะล้อเลียนกันใหญ่เจ๊นะคนนั้นน่ะเจ๊ที่มาใส่ชุดทหารแล้วก็ส้นสูงนะโดนนะอินฟลูไทยก็ล้อเลียนหมอลงหมอลำก็ล้อเลียนกัน นะใส่ชุดทหารแต่ดันไปใส่ส้นสูง นะครับ นะ คดีอาญาถ้าตำรวจมีอำนาจสอบสวนแต่ไม่สอบให้คนไม่มีอำนาจสอบสวนมาสอบศาลยกฟ้องคือการสอบสวนถ้ามันไม่ชอบมันก็ฟ้องไม่ได้วิอาญามาตรา120นะครับลองเข้าไปดูนะครับวิอาญามาตรา120สอบสวนไม่ชอบก็ฟ้องไม่ได้ใครมีปัญหาข้อกฎหมายถามได้เลยนะ ถามเลยนะครับมีคดีความมีอะไรถามได้หมดทุกเรื่อง คดีแพ่งคดีอาญาหนี้สินคดโกงฉ้อโกงหลอกลวงลักทรัพย์หมิ่นประมาทจัดการมรดกแบ่งสมบัติ นะคดีผู้จัดการมรดกเอาทรัพย์มรดกไปขายก็เยอะ เมื่อวานนี้ก็เจอรายก็เป็นผู้จัดการมรดกเอาทรัพย์มรดกไปขายอันนี้ก็ติดคุกนะยักยอก นะครับนะครับปกปิดทรัพย์มรดกก็ นะครับก็มีความผิด นะครับโดนตัดไม่ให้รับมรดกด้วยแล้วก็โดนดำเนินคดีอาญาด้วยก็นะครับอันนี้ก็ระวังเดี๋ยวนี้ก็พ่อแม่ตายขึ้นมาลูกหลานก็โกงแล้วเอามรดกไปซุกไปซ่อน นะครับบางคนก็ทายาทมี2คนก็เหลือคนเดียว ไปเบิกความในศาลมีคนเดียวก็โดนฟ้องกลับเบิกความเท็จ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังทายาทก็ต้องทายาทตามจริงไม่ใช่บอก ไปฟ้องศาลบอกมีทายาทคนเดียวความจริงมี5คนหายไป4คน ไอ้คนที่4คนก็บอกเอ้าเองไปเบิกความเท็จเนี่ยเบิกความเท็จในคดี อาญาก็7ปีคดีแพ่งก็5ปี เพราะนั้นไปโกหกไม่ได้จำนวนทายาทไม่ได้นะ พอพ่อแม่ตายมีลูก5คนบอกเรามีลูกเราอยู่คนเดียวจัดการมรดกไปเบิกเงินธนาคารไป อะไรเอาเงินไปใช้หมด ติดคุกนะครับนะเท่ากับโกหกศาล นะครับ วันนี้ทนายเดชาพูดดีเป็นกลางชื่นชม ก็ให้ความรู้กัน นะเห็นว่าดีก็มีประโยชน์ก็กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์กัน อาจารย์เอา เฮงกับไลท์หมา2ตัวมาดูหน่อย นะครับก็อยู่บ้านครับอันนี้ผมอยู่สำนักงานนะครับ นะครับ นะครับจุกรูนะติดต่อทายาทไม่ได้จะทำไงไม่เป็นไรครับทายาทติดต่อไม่ได้เราก็แต่ต้องใส่ตามความจริงไป ไปยื่นคำร้องขอจัดการมรดกไปแล้วก็แบ่งมรดกอันไหนถ้าเราติดต่อไม่ได้เราก็เก็บเงินไว้ให้เขา แต่ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในบัญชีเราแล้วก็ไปใช้เองอันนั้นเขาเรียกว่ายักยอกคุก3 ปี นะครับให้ความรู้กันนะนอมินีคนไทยไปถือครองที่ดินแทนคนจีนเยอะมาก ตอนนี้กำลังจะแก้กฎหมายนะครับให้โทษหนักขึ้นแล้วก็ที่ดินก็ให้ตกเป็นของหลวง ปัจจุบันเนี่ย นอมินีเนี่ยที่ถือกรรมสิทธิ์แทนคนต่างด้าวเนี่ย พอจับได้ก็ให้เลิกบริษัท นะครับแล้วก็เอาที่ดินอะไรพวกนี้มาขายทอดตลาดเอาเงินไปคืนต่างด้าวแต่กฎหมายใหม่กำลังจะแก้ ที่ดินให้ตกเป็นของหลวงเลยนะครับจะแก้กฎหมายใหม่นะครับ นะครับทำไมเจ้าที่ขนส่งจับปรับคนขับแก๊ปแต่ไม่ไปดำเนินคดีกับแก๊ป นะครับก็คนกระทำความผิดคือคนขับขี่ นะครับอันนั้นเขาเป็นแค่เจ้าของระบบ แต่จริงๆก็สามารถดำเนินคดีได้แต่ก็ไม่รู้กันว่าทำไมไม่ทำนะ ก็ต้องมีการ ไปร้องปปช.ให้ปปช.ดำเนินคดีกับเจ้าที่พวกนี้ที่จับพวกเราแต่ไม่จับแก๊ปก็ได้นะครับ เด็กเล็กในโรงเรียนทะเลาะกันแม้ฝ่ายตรงข้ามโมโหตบเด็กจนเป็นรอย5 นิ้วดำเนินคดีได้การทำร้ายร่างกายดำเนินคดีได้หมด เราไปแจ้งที่โรงพักเลยแล้วก็มีพยานหลักฐานมีคลิปมีบาดแผลไปหาหมอก็แจ้งความดำเนินคดีได้หมดครับ อาจารย์แม่นมาตรฐานกฎหมายดีครับ ไปดูบ้านจัดสรรแถวชลบุรีนะครับซื้อบ้านทำเว็บพนันเยอะ งานไม่ทำไม่ออกไปไหนเลยอยู่บ้านเฉยๆเหรอมีนะครับมีเบาะแสอะไรก็แจ้งมานะครับนะก็เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจให้นะครับถ้ามีหลักฐานมีอะไรชัดเจน นะครับ สนธิจะลงถนนอีกแล้ว ก็ปล่อยเข้าไปก็ผมก็บอกแล้วสนธิกับปานเทพเนี่ยเขาเป็นนักกิจกรรมการเมืองไม่ใช่นักข่าว นะครับนักข่าวเขาจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองไม่ไปลงถนนไม่ไป อะไรต่างๆรับมอบอำนาจไปยื่นนั่นยื่นนักข่าวต้องเป็นกลาง เพราะเวลาเราอ่านข่าวนี้เราก็ต้องพูดอะไรที่มันปราศจากอคติไม่มีส่วนได้เสีย รถป้ายขาวทำไมไม่มารับจ้างไม่ได้เพราะกฎหมายเขาบอกมันต้องเป็นอะไร รถที่รับจ้างก็ต้องป้ายเหลืองป้ายอะไรตามที่ขนส่งกำหนดนะฮะ นะครับนะก็มีอะไรก็สอบถามนะ สินค้าจีนทะลักอาจกระสะเทือนเศรษฐกิจไทยหนัก นะ มีผลกระทบรุนแรงยิ่งกว่าทำเพิ่มภาษีอีกอันนี้เป็นรายงานจากเกียรตินาคินภัทร นะครับเพราะนั้นสินค้าจีนที่เข้ามานี่ก็คือเศรษฐกิจไทยก็พังเลย นะครับ พัง มาหนึ่งสินค้าถูกไม่พอลดราคาอีก นะครับเพราะนั้นก็เจ๊ง นะครับและเด็กใหม่ๆที่จบมารายงานข่าวเมื่อเช้านี้ก็จะ ไม่มีงานทำ เพราะว่าจบใหม่ๆไม่มีประสบการณ์ไม่มีทักษะ และที่สำคัญรายงานข่าวเมื่อเช้านี้เขาบอกว่า ไม่มีมารยาทเด็กจบใหม่ๆบางคนไม่ค่อยมีมารยาทบางคนนะไม่มีมารยาท ทำงานร่วมกับคนอื่นก็ไม่ได้ ประสบการณ์ก็ไม่มี นะมีแต่ประสบการณ์เรียนหนังสือแต่ประสบการณ์ตามความเป็นจริงเพราะนั้นเด็กใหม่ๆจบมาก็จะไม่มีงานทำ นะครับ นะไม่มีความรู้ไม่มีทักษะไม่มีมารยาท ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วก็อะไรอันนี้ก็ผลสำรวจเขาเมื่อเช้านี้ นะครับจะแหล่งข่าวเศรษฐกิจ